นี่สิมาเฮ็ดหน่อไม้โจ่ครับ เฮ็ดหน่อไม้โจ่ไว้กิน บอกวิธีเฮ็ดหน่อไม้โจ่ครับ แบบอาหารบ้านๆ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บครับหน่อไม้โจ่ ไว้ที่แกงกินครับ ยามนั้น นี่ครับ ต้องเป็นหน่อไม้ฮวกครับ เผาให้สุกดีๆ ครับ แล้วเอามาเคี่ยนครับ เคี่ยนเป็นเส้นดีๆ ครับ เส้นงามๆ ครับ เคี่ยนแล้วก็สิรอเบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ครับ จากเคี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาคั้นครับ นี่ประมาณ 2 โลครับ ใส่เกลือประมาณกำมือหนึ่งครับ อันนี้คั้นเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เกลือประมาณนี้ คั้นน้ำหืนออกครับ คั้นให้อ่อนเลยครับ คั้นให้น้ำหืนมันออกครับ ครับ นี่ครับ หลังจากเราเคี่ยนแล้ว เราบีบเกลือแล้ว เราคั้นแล้วครับ อ่อนแล้วครับ นี่เตรียมใส่ไหครับ นี่ครับ ไหทองคำครับ ใส่ไห เราบีบน้ำออกครับ บีบน้ำออก ใส่ไหเลยครับ บีบออกให้ดีๆ เติบครับ ใส่ไหไปเลย ไหทองคำ เหลืองทองคำนะครับ เสร็จสิ้นครับ กดแน่นๆ เติบครับ ให้ทั่วๆ กันครับ นี่ครับ ขั้นตอนการเก็บครับ เฮาง่วมใส่ถาดครับ ถาดนี่ต้องเจาะรูครับ ครับ เห็นรูครับ เจาะรูให้น้ำระบายออกครับ เฮาก็ง่วมไปเลยครับ ครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ไปเก็บหม่องสะอาดๆ ไว้ครับ การเรียบร้อยครับ จบการเฮ็ดหน่อไม้โจ่ครับ